ค่ะคุณคำปั่นคะวิริยารัมภกถาให้ความหมายด้วยค่ะ
ครับท่านอาจารย์ครับ วิริยารัมภกถาก็คือถ้อยคำ ที่เป็นไปเพื่อการปรารภความเพียรหรือว่าเริ่มความเพียรครับซึ่งในส่วนนี้ก็ได้ฟังได้ศึกษาก็เป็นประโยชน์ตรงที่ว่าพระธรรมเทศนาทุกส่วนเป็นเครื่องอุปการะเกื้อกูลให้เป็นผู้มีความเพียรในทางที่เป็นกุศลครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะถ้ามีคนบอกว่าให้ไปสำนักปฏิบัติ ให้เดินจนเมื่อยให้นั่งจนเมื่อยเป็นคาถาหรือคำที่ให้เป็นไปเพื่อให้เพียรหรือเปล่า
อันนี้ไม่ใช่ครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจจริงๆนะคะไม่ใช่คำง่ายๆใครบอกให้เพียรก็ตั้งหน้าตั้งตาเพียร ให้นั่งนั่งค่ะ ให้เดินเดิน ให้ทำอะไรก็ทำ นั่นเพียรหรือเปล่า ค่ะให้เดินนานๆด้วยเพียรหรือเปล่าคะ เพียรผิดแสวงหาพรหมจรรย์ ซึ่งผิดนะคะเพราะฉะนั้นการที่จะเข้าใจพระธรรมจริงๆเนี่ยต้องไม่ลืม พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกคำสำหรับให้ไตร่ตรองให้เป็นความเข้าใจถ้ากล่าวว่านะคะขณะนี้มีสิ่งที่เพียงปรากฏให้เห็นได้ ในขณะที่จิตเห็นเกิดขึ้นเห็นเท่านั้น ถูกไหม ถูกหรือผิดคะ ขณะนี้นะคะ มีสิ่งที่ปรากฏให้เห็นได้เมื่อจิตเห็นเกิดขึ้น ถูกหรือผิด ไม่มีใครในสิ่งนั้นเลยไม่มีอะไรในสิ่งนั้นนอกจากเป็นธาตุที่สามารถกระทบตารูปพิเศษนะคะที่สามารถกระทบสิ่งที่กำลังปรากฏขณะนี้ แล้วเป็นปัจจัยให้ธาตุรู้เกิดขึ้นเห็นคือจิตเป็นใหญ่เป็นประธานในการเกิดขึ้นเห็นกำลังเห็นอย่างนี้แหละนะคะถูกหรือผิด ถูกนะคะแต่ยังไม่รู้อย่างนี้เพราะฉะนั้นคำพูดที่ถูกต้องแม้ว่าขณะนี้ไม่สามารถที่จะรู้ความจริงอย่างนี้ได้เป็นวิริยารัมภกถาหรือเปล่า เป็นคำพูดที่กล่าวถึงนะคะความเพียร ซึ่งไม่ใช่เราแต่ความเข้าใจที่เกิดพร้อมความเพียรก็รู้ว่าเพียรที่จะเห็นถูกต้องตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจด้วยนะคะคำไหนเป็นคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและคำไหนไม่ใช่ จะบอกว่าพระพุทธเจ้าบอกให้เพียร ยังไงคะเพียรยังไง เพียรนั่งเพียรเดินเพียรอะไรอย่างนั้นไม่ใช่เลยนะคะแต่เพียรเข้าใจถูกในสิ่งที่มีจริงๆซึ่งพระองค์ได้ทรงตรัสรู้แล้วทรงแสดง เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจความถูกต้องด้วยนะคะมิฉะนั้นก็เป็นแสวงหาพรหมจรรย์ด้วยความเป็นตัวตน ซึ่งผิดแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นปัญญาสามารถที่จะเห็นถูกเข้าใจถูกในทุกอย่างที่มีจริงนะคะตามปกติ มิฉะนั้นจะไม่มีผู้ที่ละทิ้งหนทางผิด เพราะปัญญาสามารถที่จะรู้ว่าทางไหนถูกและทางไหนผิด ขณะทางผิดเกิดก็รู้ว่านั่นผิดจึงละ ถ้าไม่รู้ก็ไม่ละ เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่น่าอนุเคราะห์นะคะสำหรับผู้ที่เห็นผิดเพราะว่าถ้าไม่ พบปะไม่ได้ยินไม่ได้ฟังผู้ที่ไป สำนักปฏิบัตินะคะเป็น20ปี ก็จะไม่รู้ว่าความเห็นผิดเนี่ยหนาแน่นแค่ไหน เมื่อเร็วๆนี้ก็ได้ไปที่พัทยานะคะแล้วก็ได้สนทนาธรรมกับผู้ที่มาสนทนาด้วยนะคะ เป็นผู้ที่เข้าไปสู่สำนักปฏิบัติ20กว่าปี ตั้งแต่อายุประมาณสัก20หรือ26ไม่ทราบสลับกันระหว่าง20 26เนี่ยนะคะว่าปฏิบัติผิดมา20ปีหรือ26ปีหรือว่าตั้งแต่อายุ26แล้วปฏิบัติผิดมา20ปีนะคะ ก็ไม่เข้าใจอะไรเลย ถามเขาว่าเห็นขณะนี้ มีไหม ตอบไม่ได้ จากการที่ธรรมดาที่ทุกคนสามัญก็รู้นะคะกลายเป็นหมดแม้แต่ความรู้สึกธรรมดาสามัญทั่วๆไปก็หายไป นะคะแล้วก็ถามเขาบอกว่า งูเห็นไหม ถ้าเดี๋ยวนี้เขาไม่รู้ว่ามีเห็นหรือเปล่านะคะ งูเห็นไหม คิดนานค่ะต้องการคำตอบที่ถูกต้อง จะได้ตอบถูก แต่ถ้าเข้าใจไม่ต้องคิดนานเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็คิดนานคำตอบคือว่า มันเห็นเวลามันฉก ก็ถามบอกก่อนฉกงูเห็นไหม เนี่ยค่ะ จากธรรมดาก็กลายเป็น ผิดปกติหรือเปล่า แม้แต่เด็กก็ตอบได้ แต่ความเป็นผู้มีปกติหายไปหมดค่ะ เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ค่อยๆผิดไปผิดไปแสวงหาไปผิดไปแสวงหาไปผิดไปถ้ายังแสวงหาต่อไปจะเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นตามความเป็นจริงก็คือว่านะคะ ในฐานะที่ทุกคนก็เกิดมาร่วมโลกนะคะและก็มีการไม่รู้และก็มีพระธรรมซึ่งผู้ใดที่ศึกษาแล้วเข้าใจแล้วเนี่ยก็ควรที่จะอนุเคราะห์คนอื่น ด้วยความเมตตาจริงๆที่จะให้ไม่หันหลังให้พระสัทธรรม และก็มีแต่ชื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งแต่ว่าไม่ได้เข้าใจอะไรเลยทั้งสิ้นและก็ถึงภาวะอย่างนี้ วันนั้นก็ได้พบ3ท่านนะคะ ท่านหนึ่ง ท่านก็ไปสำนักปฏิบัติหลายแห่งมากมายเหมือนกันนะคะ แต่พอได้ฟังเหตุผลท่านทิ้งได้ นี่ก็แสดงเห็นว่าปัญญาสามารถที่จะรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด อีกท่านหนึ่งนะคะ สามีท่านเป็นชาวเยอรมัน แล้วก็ตัวท่านเนี่ยค่ะ ก็ก่อนนั้นก็มีศาลพระภูมิอยู่ที่บ้าน พอฟังเข้าใจแล้วนะคะ ท่านรื้อศาลพระภูมิด้วยตัวเอง ด้วยตัวเองคือให้คนมาแล้วก็จัดการนะคะ แล้วก็เอาไป เพราะอะไรคะ ตอนก่อนนั้นน่ะ สิ่งนั้นก็อยู่ที่ร้าน ใครไหว้บ้าง ใครไปร้านแล้วก็นั่งไหว้ไปเถอะ ศาลนั่นน่ะ มีไหม ก็ไม่มีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นไปซื้ออะไรมาไหว้ แล้วก็ไหว้อยู่นั่นแหละ ไปซื้อมาด้วยนะคะ ซื้อเอามาไหว้ แล้วก็ไหว้ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นก็แสดงเห็นว่าแสวงหาพรหมจรรย์ เพราะฉะนั้นการที่จะเข้าใจพระสูตรก็คือชีวิตประจำวันจริงๆนี่แหละค่ะ ก็หลากหลายมากนะคะ หลากหลายจนจิตหนึ่งขณะ ไม่ว่าจะมีมากเท่าไหร่ในสากลจักรวาล เกิดระดับแล้วไม่กลับมาอีกเลย มีปัจจัยที่จะทำให้จิตใหม่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยที่เป็นสังขารขันธ์ปรุงแต่งอยู่เรื่อยๆ แม้ในขณะนี้ที่กำลังฟังนะคะ ไม่มีใครแต่มีจิตเจตสิก สังขารขันธ์ก็ปรุงแต่ง แล้วแต่ว่าจะคิดยังไงจะเข้าใจยังไงต่อไปจะเป็นยังไง ไม่มีใครสามารถจะไปทำอะไรได้เลย นอกจากขณะนี้เองนะคะ จะรู้ว่าสังขารปรุงแต่งอะไรฝ่ายดีหรือฝ่ายผิด ก็คือว่าเมื่อมีสิ่งใดที่เป็นความเข้าใจถูก ก็คือสังขารขันธ์ที่กำลังฟังขณะนี้แล้วเข้าใจ ก็กำลังปรุงแต่ง จนกระทั่งถึงการเวลาที่สภาพธรรมะใดจะเกิด ก็ต้องเกิดตามความเป็นจริงอย่างนั้น เพราะฉะนั้นแสวงหาพรหมจรรย์อันตรายนะคะ เพราะเหตุว่าไม่รู้ว่าพรหมจรรย์คืออะไรที่ถูกต้อง